โอ้ยบ้าเอ้ย ปลาจิบพอดี ตีโคตรแม่นนะครับ โอ้ยบ้าเอ้ย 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 ซ้ำเหรอ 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 ผมไม่ได้มองเลย ซ้ำเหรอ ซ้ำเหรอ โอ้โทษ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 อย่าวิ่งย้อนสิลูก วิ่งย้อนสิลูก ออกไปก่อน ใสสวยอยู่ครับ สวยงาม ขึ้นเลยดีกว่า ใสสวยอยู่ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ขึ้นมาแต้มแรกนะครับผมปลาจิบ นะครับ นี่เลย กัดเป็นไอ้เข้เขียว ตอนนี้ผมใส่ลวดนะครับผมไม่ได้ถักสายมา เพราะอากาศจะมาตีปลาช่อนด้วยนะครับ ใช้คันเดียวเลยวันนี้ คัน ให้โชว์ก่อนโชว์ปลาก่อน โชว์ปลาก่อนนะ โชว์ตัวก่อนถ่ายรูปก่อน นี่แหละครับผม สวยงาม ครับ ใสสวยอยู่ ฝนปล่อยๆมาแล้ว <laughs> เพิ่งได้ปลาตัวแรกโอเคครับฝากไว้ด้วยครับไอ้เข้ล่าชะโดนะครับผม สาย สำหรับสายก็ขึ้นมาใหม่ๆเลยครับสาย เป็นสาย PE 2.5 นะครับ ท่านผู้ชม นี่เลย สาย PE 2.5 ของวัยรุ่นตีปลานะครับผมฝากด้วยครับ แล้วก็คันเป็นซาดิสทัวร์นาเมนต์ โอเคจะทำการปล่อยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ ขอบคุณที่มาขอบคุณที่มา โอเค บาย ขอบคุณที่มา ขอบคุณที่มาซ้ำนะครับ ไป โอเค สุดยอดครับผม ไปเราลุยกันต่อ